สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้สุดสัปดาห์แล้วนะคะ วันศุกร์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมดแล้วเดือนกุมภา
โอ้ผ่านไปสองเดือนแล้วนะ
ปีนี้มี ยี่สิบแปดวันใช่ไหม
ยี่สิบแปดวันค่ะใช่
ใครเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ฉลองวันไหนล่ะ
จะวันนี้หรือพรุ่งนี้ดี
เออ เลือกเอาได้เลยนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องของการฉลองของขวัญวันเกิดแล้วล่ะก็แนะนำเป็นชุดนี้เลยค่ะ นี่เป็นอาร์ตทอยสายมูสุดน่ารักนะคะ เติมความมงคลให้กับชีวิต ซื้อยกเซ็ตตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ และที่สำคัญโปรโมชั่น น่าจะวันนี้วันสุดท้ายแล้วไหมอ่ะ
อ้าว
ถึงวันที่ ยี่สิบแปด หรือเปล่า คุณผู้ชมลองเข้าไปติดตามได้ที่เพจของบำรุงดวงนะคะ
ค่ะ
โดยลัคกี้นากา นาคาจตุมงคลนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน แต่ละสีก็จะมีความหมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่ำรวยเงินทองสุขภาพ เอาไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะคะ โปรโมชั่นยกบ็อกซ์ได้ทั้ง สี่ แบบ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาท นี่คือราคาพิเศษนะคะ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ และขีดเส้นใต้อีกทีโปรโมชั่นหมดวันนี้ ไข่มุกสั่งแล้วเนาะ
สั่งแล้วเรียบร้อย <chuckles>
นี่ เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวเราจะเอามาโพสต์อวดกับคุณผู้ชมนะคะ อ้าว แอดไปได้เลยนะคะ Facebook ลักหนึ่ง หรือว่าจะเป็นที่บำรุงดวง นี่นี่ขึ้นหน้าจอแล้วหมายเลขโทรศัพท์กับ
ค่ะ
คิว อาร์ Code คุณผู้ชมก็สแกนเอาได้เลยค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าร่วมอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมธรรมะในสวนค่ะ คุณผู้ชม ท่ามกลางบรรยากาศสวน ได้ฟังธรรมอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็หัวใจตัวเองนะคะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าดินสอแท่งเล็กๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ให้ข้อคิดกับชีวิตเราได้มากกว่าที่เราเห็นค่ะ คือถ้าดินสอไม่ได้ถูกเหลาให้แหลมอยู่เสมอ มันก็จะไม่สามารถเขียนออกมาได้ดี ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่พัฒนาขัดเกลาให้แหลมคม วันหนึ่งเราอาจจะหมดคุณค่า หรือว่าพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตไปได้นะคะ มาร่วมกันขัดเกลาตนเอง แล้วก็เติมคุณค่าให้กับชีวิตในการบรรยายธรรมะหัวข้อ ข้อคิดจากดินสอ โดยพระมงคลสุตาคม แห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ เก้าอี้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมเสื่อฟรีนะคะ
อืม
มี อาหงอาหารเช้าให้นิดๆหน่อยๆด้วย มากันได้เลยนะคะ ก็มาที่นี่รับประกันได้เลยว่า อิ่มท้องอิ่มใจ ได้บุญได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตด้วย
ค่ะ
พอร่วมกิจกรรมกันเสร็จแล้วเนี่ย บางคนอยากจะพักผ่อนเข้าไปโซน retail ของศูนย์สิริกิติ์เลยค่ะ ร้านอาหารคาเฟ่ร้านหนังสือ มีห้องอาบน้ำกับห้องสปาด้วยนะ
โอ้ครบเลย
เออพี่กิ๊กอยากลองใช้บริการสปาเขามากเลย Co-working Space ครบจบในที่เดียว
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันได้เลยนะคะ กับกิจกรรมธรรมะในสวนค่ะ
อืม สบายกายสบายใจนะคะ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ เดินทางสะดวกด้วยนะคะที่นี่ เดินทางง่ายๆเลย มีทั้งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถส่วนตัวก็มีที่จอดเยอะ
โอ้ย เช้าๆขับไปจอดแต่มีที่จอดเพียบเลย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเช้านี้เนี่ยมาทิ้งท้ายเดือนแห่งความรักกันซะหน่อยนะหู แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนความรักเขาจะเดือดค่ะ เพราะว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยถูกผู้หญิงบอกเลิก แต่ปรากฏว่าไม่ยอมเลิกค่ะ ยกพวกมารุมตีเขาค่ะ
นิดไม่มีความรู้สึกเลยอ่ะ
ค่ะ
เออทำร้ายกันแบบนี้ก็ไม่ได้อยากจะพูดนะคะว่าคิดถูกแต่พูดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอยู่ต่อไปไม่รู้จะเจออะไรนะคุณผู้ชม เรื่องของหัวใจเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเพศเลยนะคะที่จะต้องอยู่ระหว่างชายกับหญิงอย่างเดียวสาวสองคนนี้เธอก็มีหัวใจเหมือนกันแล้วหัวใจของเธอตอนนี้ก็สุดจะทนไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้ต่อไปแล้วค่ะ กรีดเดียวที่ทำได้กรีดตาค่ะกรีดอายไลเนอร์ค่ะอย่าไปกรีดเนื้อกรีดตัว
อาแล้ว ใช่ค่ะ
โอ้แล้วไปนั่งตัดพ้อที่เดียวที่ควรไปคือไปกับแพทย์
อ๋อไปหาคุณหมอ
ไปนั่งเล่าให้หมอฟังคุณหมอเนี่ยเครียดมากดูสิคะมันทำแบบนี้กับเราได้เออหน้าผากย่นแล้วตามโบท็อกเลยค่ะ
อ๋อ เออ เนาะ แล้วเราก็สวยเช้งกระเดะออกมาเลย
ทำแบบนี้ แล้วเราก็จะสวยขึ้น
ค่ะ
เครียดมากไปทำผมค่ะไปสปาไปให้เขานอนนวด
อืม
ทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้ดีเราจะคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะความรักที่ไม่ดีก็ช่างหัวมันตัดมันไปเหมือนรองเท้าอ่ะเราซื้อรองเท้ามาสวยๆ
อืม ค่ะ
กัด
อ้าว แล้วทำยังไงทีนี้
จะยังใส่ไหมถามใจเราจะยังใส่เพื่อให้เท้าเราชินกับการโดนรองเท้ากัดไหม
อืม
หรือว่าสุดท้ายมันเลือกใส่รองเท้าที่มันสบายๆดีกว่ามันอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้หัวแหลมไม่ได้ส้นแหลมแต่มันเดินแล้วสบายนะคะไอ้คู่สวยๆอาจจะเอาไว้ใส่แค่ตอนออกงานทุกอย่างในชีวิตเราเลือกได้ให้กำลังใจกับคนที่กำลังมีปัญหานะคะ
อืม ค่ะ
เลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตคุณเองชีวิตมีค่ามากจริงๆค่ะ
แล้วชีวิตก็มีแค่ครั้งเดียวด้วยนะคะคุณผู้ชมรักใครรักได้อย่าลืมรักตัวเองนะ เพราะว่ารักตัวเองเนี่ยไม่เคยเจ็บเลยสักวัน
ค่ะ เจ็บสุดก็คือฉีดโบท็อกซ์
เออ ไม่เป็นไรแปะน้ำแข็งเอา
เออ
<laughs> ประสบการณ์ตรงเลยนะคุณผู้ชมอ่ะขยับมาดูเรื่องราวอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างค่ะ ออกจากความรักที่ไม่สมหวัง มาเจอเรื่องราวอุบัติเหตุเนี่ยโอ้โหก็ไม่สมหวังเช่นเดียวกันนะคะ เพราะขึ้นชื่อด้วยว่าอุบัติเหตุ มันก็ต้องมีความเจ็บความปวดตามมา เหมือนกับเหตุการณ์นี้สาวคนนึงเนี่ยถึงกับขาแหลกเลยค่ะ
กันครู่เดียวช่วงหน้าพาไปดูกันหน่อยแม้รณรงค์แทบตายมีเรืออยู่ลำหนึ่งค่ะเป็นเรือหรูกินข้าวกลางแม่น้ำเอาขยะเททิ้งกลางเจ้าพระยาเลยน่าตีมือจริงๆเรือของใครเดี๋ยวกลับมาตามช่วงหน้ากันค่ะ
ถึงเรือครูซ
เนสกาแฟกระป๋องโฉมใหม่แต่สูตรเดิม อร่อยตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสเปคคนไทยใส่อาราบิก้าลองเลย
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุขลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ โฟร์โมส Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง C และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ โฟร์โมส Omega Smart Go วัน Plus
นี่คือขุมพลังที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แรง
เหลือเหลือ
ขึ้นเขา
เหลือเหลือ
เร่งแซง
เหลือเหลือ
บรรทุกหนัก
เหลือเหลือ
แล้วประหยัดอ่ะ
ก็เหลือเหลือ
กับขุมพลัง จี ดี Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีดอัจฉริยะ ไอ อาร์ ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้ Hilux Revo แรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้องขุมพลังอัจฉริยะ จี ดี Super Power เท่านั้น
ใหม่ Nivea C and เอ เอช เอ จัดการผิวหยาบกร้านเผยผิวดูเนียนนุ่ม มีสามสารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเผยผิวดูใสเนียนนุ่มใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea C and เอ เอช เอ Nivea is for skin
เนสกาแฟกระป๋องโฉมใหม่แต่สูตรเดิม อร่อยตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสเปคคนไทยใส่อาราบิก้าลองเลย
ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ ชอบกินแม็กกี้กับข้าวสวยร้อนๆ
หยอแม็กกี้หอมๆคลุกให้เข้ากัน อืมแม็กกี้กับข้าวสวยอร่อยเข้ากันสุดๆ
แม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
หอมอร่อยต้องแม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อยแต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะคือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ศุกร์นี้ปฏิบัติการจริงเตือนภัยหญิงทำบุญอาจสวยชาติหน้าแต่ทำหน้าอาจพังชาตินี้
ก็ฉีดอะไรให้เรา
มันไม่ใช่ฟิลเลอร์แท้ค่ะมันคือซิลิโคนเหลว แล้วหมอก็เลยบอกว่าคนไข้ต้องเลือกนะผ่าตัดก็หมายความว่าลูกต้องตายนะ
ฮะ ไอผู้ต้องหารายนี้นะอย่าคิดว่ามึงจะรอด
คุยลุยเคลียร์ไปพร้อมกัน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอมและโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อมอร่อยทำถึงคนดื่มเบลนด์แอนด์บรูเขารู้กัน
จุดดำที่มองไม่เห็นยังมีอีกมากซ่อนอยู่ช่วยจัดการด้วย Nivea Luminous ใหม่ผสานไทยอะมิดอลสาร brightening ที่ดีที่สุดจาก Nivea รู้สึกช่วยลดเลือนฝ้าแดดสะสม สิบ ปี จุดดำดูจางลงใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea Luminous Nivea is for skin
เนสกาแฟแจกทองแบบทำถึงรวมกว่า สามสิบ ล้านลุ้นรับรางวัลใหญ่ซองทองคำและสร้อยทองรวม สี่พัน เส้นแค่หนึ่งซองก็มีสิทธิ์ลุ้นส่งเลย ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตีห้าห้าสิบสองนาทีแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าช่วงใกล้ๆวันแห่งความร่ำรวยแบบนี้ชาวบ้านเขาไปที่ไหนกันค่ะ ดูแสนรู้แล้วเหมือนมีแว่นตาด้วยนะ
อยู่ด้านบนนิดนึง
เอออ่ะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลในมือท่านที่ซื้อเอาไว้มารอดูได้เลยค่ะเราถ่ายทอดสดนะตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆเป็นต้นไปคุณผู้ชม
อืม
standby หน้าจออมรินทร์ได้เลยด้วยความที่เราเป็น เอช ดี มันจะเห็นชัดแบบทุกรูขุมขนเลยด้วยแล้วก็บ้านเคียงเรียงเบอร์นะคะเป็นซิทคอมสนุกสนุกก็รับประกันได้เลยว่ามีรอยยิ้มกันก่อนหวยออกเขาบอกว่าวิธีการดึงดูดนะพลังงานที่ดีนะ
ค่ะ อืม
อันนี้พี่กิ้งฟังมาจากอาจารย์ที่เขาสอนด้านพลังงานของโลก
ค่ะ
เขาบอกว่าวันที่หวยออกเนี่ยเราต้องอารมณ์ดี
เอาเหรอ
อย่าด่าคน อย่าคิดลบเพราะว่าความอารมณ์ดีเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา
อ๋อ อืม ว้าว
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตื่นมาหัวเราะก่อนเลย
รอเลย
ยิ้มก่อนเลยรอเลยค่ะกับการเป็นเศรษฐีในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะเขาจะไปถ่ายทอดสดกันถึงที่พังงา
โอ้ ลงใต้เลย
สัญจรค่ะคุณผู้ชมไปสัญจรณห้องไหมฟ้าโรงแรมเลอเอราวัณพังงานะคะก็จะให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพังงาได้เห็นกับตาเลยว่าความโปร่งใสของกองสลากเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
อู้ตายแล้วอยากไปด้วยจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ถ้าเราไม่ได้ไปด้วยก็เปิดหน้าจอรออมรินทร์เพราะว่าด้วยความ เอช ดี ไงคุณผู้ชม
คมชัดอยู่แล้ว
เราเห็นระดับที่แบบเหมือนนั่งหน้าเวทีเองเลยค่ะ
อืม สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไข่มุกอยากไปหมุนดูสักครั้งหนึ่ง
นะ
กุ๊ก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 
เออแต่เขาบอกว่าต้องยืนแบบยืนอย่างนั้นตั้งแต่สามโมงเย็นนะ
เออ เหรอ
พี่กิ้งก็เลยดูอยู่บ้านดีกว่า
พักก่อนดีกว่า เออ นะ เพราะว่าดูอยู่บ้านเนี่ยก็เหมือนกับเราดูใกล้ๆกับวงล้อที่เขาหมุนกันเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะมารอลุ้นกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไข่มุกถูกเดี๋ยวพี่กิ้งเตรียมรับพวงมาลัยเลยนะ
เหรอ
เลขที่พี่กิ้งบอกมา
รออพี่อวยพรขอให้ไข่มุกถูกแล้วกันจากพวงมาลัยมันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้บ้างไหม
อ่า ค่ะ เอาพวงมาลัยแบงค์เทา
แบบเอ
อ่า อันนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชม
อคุณผู้ชมเป็นพยานนะคะ
<laughs> นี่พูดอะไรออกไปเนี่ย เออ อ่ะ เราพึ่งพิงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันมาเยอะแล้วค่ะ ขยับมาดูเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้ากันบ้างนะคะ เขาบอกว่าฟรีวีซ่าเนี่ยไม่ค่อยคัดกรองนักท่องเที่ยว แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยไม่เสมอไปนะคุณผู้ชม เพราะว่านักท่องเที่ยวใจดีมีอีกเยอะเลยค่ะ จังหวะนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักท่องเที่ยวใจดีเนี่ยมีเยอะขนาดไหน เออ
ค่ะ
มีเยอะขนาดที่ว่ามีนักท่องเที่ยวสองคน
อืม
เขาเนี่ยขี่รถที่น่ารักแต่เกิดดราม่าขึ้นมา ดราม่าเรื่องอะไรนะคะ
อ้าว
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อ แต่ว่าช่วงนี้พบกับสิ่งดีๆกับพี่เชนค่ะ
สวัสดีแฟนๆอมรินทร์ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยเนี่ยแดดเริ่มกลับมาแรงแล้วนะฮะ เวลาโดนหน้าเราทีมาหมดนะครับ ทั้งฝ้า ทั้งกระทั้งจุดด่างดำนะครับ แล้วพออายุเยอะขึ้นอะไรตามอีกครับริ้วรอยฮะ หางตางี้ร่องหน้าผากงี้ร่องแก้มแบบนี้ครับ
นี้วันนี้โทรกันมาแล้ว ห้าสิบ สิทธิ์นะครับ แล้วก็ค้างอีก หก สิทธิ์นะครับ ยังได้อีก สี่สิบสี่ สิทธิ์สุดท้าย ยังไงวันนี้ฝากด้วยนะ โทรมาให้ได้ครับ ยิงมาให้สายไม่ว่างที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท อามาโด สามสี่ นะครับพี่จอนสัน
วันนี้ขอบคุณคุณเชนมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะกลับมาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมสองฝรั่งใจดีแหมตอนแรกก็ยิ้มแย้มกันอยู่ดีๆแต่พอคลิปถูกเผยแพร่ออกไปดราม่าเกิดค่ะคุณผู้ชม
ทำไมอ่ะ
เออหลายคนก็งงว่าอ้าวกดเรื่องอะไรอ่ะดูจังหวะนี้ค่ะเขากอดคอพระสงฆ์
อ๋อคนไทยที่บอกว่าเราศรัทธาเออจริงๆเราช่วยก่อนต่างชาติยังได้เลยแต่กลับกลายเป็นว่าช่วงนี้มีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพระเยอะเลยทำให้ศรัทธาในใจคนบางครั้งก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเราอาจจะเหมารวม
ชาวพุทธบาง ค่ะ อืม ค่ะ
เออหรือใจเราเนี่ยอาจเกิดอคติไปเองก่อนนะคุณผู้ชมเออเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นเรื่องดีเราก็ต้องชื่นชมและถ้าเขาอาจจะแสดงกิริยาที่เราดูแล้วไม่สบายใจก็แค่บอกเขาเท่านั้นเองอย่าดราม่ากันเลยนะคะชีวิตอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุบัติเหตุค่ะฝ่าไฟแดงกันอีกแล้วไฟสีแดงตามองเห็นนี่หรือว่าคนขับรถตาบอดสีคะ
อืม อืม
อย่างไร
อืม
เนาะ
อ่ะถ้าหากว่ายังไม่สะดวกไปก็บอกให้นะคะว่าถ้าเป็นไฟส้มหรือไฟเหลืองเนี่ยชะลอลดความเร็วไม่ใช่เร่งเครื่อง
มันต้องเตรียมหยุดค่ะพี่ไม่ใช่เตรียมเหยียบคันเร่ง
เออ ค่ะอ่ะขยับไปต่อที่ชลบุรีค่ะมีผู้ใหญ่หัวร้อนคนหนึ่งเขาแบบรำคาญเสียงเด็กเบิ้ลรถเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแต่เหมือนวิธีการเคลียร์ของเขาเนี่ยมันรุนแรงไปหน่อยควักปืนออกมาตบเข้ากกหูค่ะ หลายข้ออยู่ค่ะ
ค่ะ พาไปดูเรื่องที่ถามคุณผู้ชมเอาไว้หน่อยว่าเอ๊ะเราลอยกระทงกันบางครั้งเราก็ขอขมาพระแม่คงคาใช่ไหมหรือแม้แต่กระทั่งเรือต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมเขายังมีเรือเก็บขยะกลางเจ้าพระยาเลยแต่กลายเป็นว่าเรือครูซเรือที่ลงไปกินข้าวติดไฟสวยๆล่องกลางแม่น้ำเจ้าพระยากลับเทขยะทิ้งลงไปในแม่น้ำซะเองค่ะ
อืม
มีเรื่องราวอยากจะมาแชร์ คือเห็นแล้วแบบ หงุดหงิด